คลิปนี้ค่ะจะพามาส่องนะคะ ตารางงานของสาวๆ Blackpink ค่ะ เร็วๆนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ ก่อนที่จะถึงงานคอนเสิร์ตครั้งใหญ่นะคะ ในวันที่ 31 มกราคมนี้ค่ะ พวกเรานะคะจะได้เจอกับสาวๆ Blackpink นะคะก่อนด้วยนะเรียกว่าตื่นเต้นกันเลยนะคะ โดยมาเริ่มจากวันนี้เลยค่ะลิซ่านะคะ เธอจะมาเฉลย spoil นะคะว่าเธอได้เตรียมอะไรเอาไว้นะที่จะไปขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ต The Show ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการถามไปแล้วก็ให้ลองเดากันดูนะคะว่า เธอจะเต้นหรือเปล่า หรือว่าเธอจะแรปนะคะ หรือว่าจะมาเล่นมายากลนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาก็มี quiz เอาไว้นะเป็นคำถามนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ ตามกำหนดก็คือ 18 มกราคมนี้ค่ะลิซ่าจะมาเฉลยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือวันที่ 22 มกราคมนี้ค่ะ ก็จะได้ดูสารคดีนะคะที่ทางช่อง TVN นะคะจัดทำขึ้นค่ะ เป็นสารคดีของสาวๆ Blackpink นะคะ ความยาวประมาณ 5 นาที ที่ตอนนั้นเนี่ย Blackpink ได้รางวัลนะคะ 2020 Visionary ก็คือเป็นรางวัลที่เป็นกลุ่มศิลปินค่ะ ที่ไปสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับสาธารณชนทั่วโลกค่ะ กับความสำเร็จในการบุกเบิกวัฒนธรรมของเกาหลีออกไปนะคะ ซึ่งก็จะออกอากาศตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 22 นะคะ โดยเขาก็ใครที่ได้รางวัลบ้างก็จะค่อยๆทยอยออกมานะคะ ตามตารางเนี่ยของสาวๆ Blackpink ออกวันสุดท้ายนะคะ คือวันที่ 22 มกราคมค่ะ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีลิงก์ออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวแอดจะออกมาแจ้งให้ทราบนะ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะคะ เป็นของทางรายการ Tokopedia ค่ะ เห็นเพิ่งจะมาปล่อยคลิปนะคะ ว่าจะได้เจอกับสี่สาว Blackpink ในวันที่ 25 มกราคมนี้ด้วยค่ะ ตอน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ให้ไปโหลดแอปพลิเคชันของทาง Tokopedia เอาไว้ค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ก็มี 3 งานด้วยกันเนาะ วันนี้ลิซ่าจะมาเฉลย spoil นะคะ ว่าจะแสดงอะไรในคอนเสิร์ต The Show แล้วก็ 22 ค่ะ มีสารคดีของ Blackpink นะคะ 25 พวกเธอก็ไปออกรายการของทาง Tokopedia ด้วยค่ะแอดก็มาแจ้งกันแต่เนิ่นๆนะคะ ตื่นเต้นกันแล้วละสิ แอดเองก็ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีลิงก์นะคะในการดูแล้วก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็แจ้งคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า